ค่าเดินทางไปกลับที่ทำงานวันละเท่าไหร่ถ้าขับ Tesla ไปดูกัน ก่อนออกเดินทางเราก็ set trip A trip B ให้เป็นศูนย์เลยนะครับ จะเอาตัวเลขกิโลวัตต์เอาเนี่ยมาคำนวณค่าไฟ Tesla ที่เราเอามาทดสอบวันนี้ก็คือโมเดล 3 รุ่น Long Range ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวที่ล้อคู่หน้าและหลัง ได้พละกำลังสูงสุด 441 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 493 นิวตันเมตร ถึงออฟฟิศแล้วจอดรถเข้าเกียร์ P ลงจากรถแล้วเอาคีย์การ์ดแตะตรงประตูก็เป็นการปิดการใช้งานและล็อกรถเรียบร้อยครับ เสร็จงานและได้เวลาขับรถกลับบ้านจะได้ไปสรุปค่าไฟกันแล้วครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ระยะทางรวมไปกลับเนี่ยอยู่ที่ 51 กิโลเมตรนะ ใช้พลังงานทั้งหมด 12 กิโลวัตต์อาวแล้วก็จะเอาค่าพลังงานตัวนี้แหละ มาคูณกับหน่วยค่าไฟนะครับ ก็อยู่ที่ 2.6 ก็กลายเป็นว่าไปกลับเนี่ยเราเสียค่าเดินทางอยู่ที่ 31.2 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้า 1 สัปดาห์ค่าเดินทางไปกลับของเราก็จะอยู่ประมาณ 156 บาท 1 เดือนก็ 624 บาท 1 ปี 7,488 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ารถติดมากขึ้น หรือขับเร็วกว่าเดิมก็อาจจะแพงขึ้นบ้างนิดหน่อยนะครับ